เช็คปีชง 2566 อาจารย์คฑาแนะแก้ชงหลังตรุษจีน อาจารย์คฑาชินบัญชร หมอดูชื่อดัง เผยว่าปีกระต่าย 2566 ไท้ส่วยเอี๊ยะมีนามว่าผวยซี่ไต้เจียงกุง จัดเป็นปีกระต่ายน้ำร่าเริง ได้น้ำได้เนื้อ สีเขียวเป็นพลังของปี เพราะฉะนั้นสีเขียวทุกเฉด สีแดงทุกโทน จัดเป็นพลังแห่งปี รองลงไปก็คือสีน้ำเงิน ดาวบินอยู่กลางพื้นบ้านหรือสำนักงาน คือดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้ จึงควรจัดวางของสีเขียวไว้ตรงกลางเพื่อดึงดูดพลัง เช่นพรมสีเขียว หมอนอิงสีเขียวและต้นไม้ ทั้งห้องรับแขก ห้องทำงานและห้องนอน แนะนำให้ใช้ผ้าปูที่นอนสีเขียว รวมทั้งสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับสีเขียว เพราะสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์แน่นอน อีกอย่างที่จะแนะนำก็คือกระเป๋าสตางค์ต้องเป็นสีเขียวทุกเฉด ทุกปีนักษัตริย์ควรไหว้เทพเจ้าแห่งปี3องค์ คือเจ้าแม่หมาโจ้วหรือเจ้าแม่ทับทิม เพื่อแก้ชะตาฟ้า ขอพรเจ้าพ่อกวนอูแก้ชะตาดิน และตัวเหล่าเอี้ยแก้ชะตาคนปกปักรักษาคุ้มครอง สำหรับในปีชง 2566 คนที่เกิดปีชงอันดับที่1ก็คือคนที่เกิดปีละกาชง 100% ถือว่าล่วงเกินเทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยะ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา มิหนำซ้ำยังปราศจากดาวมงคล ทุกอย่างต้องพึ่งตัวเอง ขณะที่ดาวร้ายเล็งชีวิตล้วนรุนแรง ต้องระวังอุบัติเหตุเป็นพิษ และอารมณ์แปรปรวนขึ้นลง ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งง่าย เดือนที่ต้องระวังคือเดือนมีนาคมและกันยายน มีอุบัติเหตุ ส่วนเดือนมิถุนายนและธันวาคม ระวังความผิดพลาดของเอกสาร วิธีแก้คือไปฝากดวงชะตากับองค์ไท้ส่วยเอี้ยะที่วัดเล่งเน่ยยี่ และทำบุญบริจาคเลือด คนที่เกิดปีเถาะจะเป็นปีที่เทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยะประทับอยู่เหนือศีรษะ มีดาวที่ดีส่งพลังมาก มีดาวไทเอี้ยง และดาวบินสีเขียวมรกต ส่งผลเรื่องการเจริญเติบโต ฉะนั้นหากทำงานประจำหรือราชการก็จะดี มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสขยับขยายงาน การเริ่มต้นใหม่ๆของงานที่ดี แนะนำให้สวมเสื้อผ้าสีเขียว พกกระเป๋าสตางค์สีเขียว และอย่าลืมพกหมูและแพะ เรียกว่าสามสมพงษ์ สำหรับผู้หญิงแนะนำให้ทำผมเปิดหน้าผาก และควรสวดมนต์บทปริตรหรือไหว้ไทเอียงที่วัดเล่งเน่งยี่ ในส่วนของปีร่วมชงทั้งคนที่เกิดปีมะเมียและปีชวด ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินหายใจและกล้ามเนื้อกระดูก นอกจากนี้ยังมีอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงทำให้เกิดข้อพิพาทได้ง่าย เคราะห์ดีคนที่เกิดปีมะเมียมีดาวม้าทองส่องชีวิต ต้องขยับเคลื่อนไหวจึงเกิดทรัพย์ ควรเดินทางทุกต้นเดือนขึ้น1ค่ำตามปฏิทินจีน สำหรับในการแก้ชงในปี 2566 นี้ ปีระกานั้นถือว่าเป็นปีชง ปีเถาะ ปีชวด ปีมะแม เป็นการชงร่วม สามารถคลายความกังวลใจด้วยการฝากดวงชะตากับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะที่วัดเล่งเน่ยยี่ ปัดตัวด้วยกระดาษพัดเคราะห์ร้ายเปิดนำชะตาเป็นเคราะห์ดี และจบท้ายด้วยการเขียนแก้ชง เคราะห์หนักก็ให้คลาด เคราะห์เบาก็ให้เคลื่อนไกลไปจากตัว หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยนะคะ